สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนวิมานไพรนะคะ เช้านี้นะคะเป็นเช้าที่สดใสนะคะ อากาศสดชื่นมากนะคะ แสงแดดอ่อนๆยามเช้าเนี่ย ก็มาพากันติดตามดูในส่วนของดอกอะโวคาโดกันนะคะ ดอกอะโวคาโดรอบที่แล้วมาเนี่ย คือเรามาเห็นเขาเป็นช่อเนาะ ตอนนี้ก็คือดอกเขาก็ร่วงไปแล้วค่ะ ร่วงแล้วก็มันก็จะเหลือที่มันเป็น ผลขึ้นมาเล็กๆเนี่ยค่ะ มันก็เริ่มให้เราได้เห็นนะ แต่จากหนึ่งช่อเนี่ยมันก็จะติดผลอยู่สักประมาณ1ลูก ถึง3ช่อเนี้ยติดอยู่ที่ประมาณ3ลูก เห็นไหมคะ เห็นกันไหมคะเนี่ย อันนี้ช่อเนี่ย เหลือประมาณ3ลูกที่เราเห็น ต้นนี้ก็เพิ่งจะออกดอกนะจ๊ะ ชมพูสยามนะคะ ก็บางต้นก็จะมียอดแต่ว่าไม่มีดอก ลักษณะต้นก็ จะเป็นลำต้นที่สูงขึ้นนะคะ นี่ ระยะเวลา2ปี กับการดูแลนะคะ รดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน ก็ถือว่า โอเคเลย อันนี้แตกยอดแตกกิ่งเยอะมากนะคะ ลักษณะลำต้น ลักษณะยอด กิ่งก้านสาขาที่แตกออกมา ก็ถือว่าเป็นความสมบูรณ์นะคะ ในช่วง 2 ปีผ่านไป ใจว่าเป็น อะโวคาโดพันธุ์แฮทหรือว่าพันธุ์ อะไรนะ น่าจะปีเตอร์สันหรือเปล่าเนาะ ปีเตอร์สันลูกก็จะกลมๆ ก็ต้นเขาก็สูงใหญ่นะคะ แต่ว่ายังไม่มีดอกนะคะ ลักษณะใบก็จะแตกต่างกับชมพูสยาม นี่ก็อีกหนึ่งต้น ไม่แน่ใจว่าเป็นแฮทหรือ ปีเตอร์สัน